สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับนินี่อีกแล้วเนาะ ตามเก่าตามเคยจ้า มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปซื้อดินแคคตัสกับนินี่เนาะจ้าเนาะ นินี่กำลังเดินออกจากหน้าหอเนาะจ้าทุกคน ซอยนินี่อยู่ก็ลึกพอสมควรเนาะ อันนี้เราสิเดินออกไปนู่นหน้าซอยเนาะจ้าทุกคน เราสิไปซื้อดินแคคตัสมาปลูกต้นไม้เนาะ และนินี่สิพาไปเดินเบิ่งต้นไม้ร้านป้าที่เราสิไปซื้อดินกันเนาะจ้ะทุกคน ก็บ่ไกลเนาะจ้าหน้าบ้านเพิ่นฮอดแล้วจ้าทุกคนเนี่ย หน้าบ้านเพิ่นก็สิเต็มไปด้วยต้นไม้เนาะ ต้นไม้พวกนี้ก็เพิ่นสิเอาไปขายอยู่หน้าละ อยู่ร้านเพิ่นเนาะ อยู่ตรงหน้าทาง ที่เราสิไปซื้อดินเนาะ นี่ต้นไม้บ้านเพิ่นเยอะแยะเนาะจ้ะทุกคน ชั้นสองก็สิปลูกต้นไม้เป็นพวกแคคตัสเนาะจ้ะ เพิ่นสิเน้นแคคตัส นี่ถ้าเข้ามาข้างในก็สิเป็นแนวนี้เนาะทุกคน เพิ่นสิปลูกเป็นจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิใส่เหล็กล้อมไว้เนาะกันขโมย ต้นไม้ของเพิ่นก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะจ้ะ มีแคคตัสสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคน นี่
ทุกคน
ต้นที่น้อยๆน่ารักน่ารักเนาะ
กันขโมยด้วย
นี่นี่ก็เริ่มซื้อจากเพิ่นเนาะ ที่หันมาปลูกแคคตัสก็
กันขโมยด้วยครับ
มาจากเพิ่นเนาะ นี่จ้ะทุกคน มีแต่ต้นสวยๆจ้ะ
เดี๋ยวเราไปหาป้าอยู่ข้างนอกกัน
วันนี้เราสิออกไปเนาะ ไปซื้อดินเนาะ สิพาทุกคนเดินไปข้างหน้านู้นเนาะ จะเป็นตลาดเนาะจ้ะทุกคนด้านหน้าไกลอยู่นะทุกคน จากซอยนินี่อยู่ ซอยตรงไปนั่นก็คือซอยที่ทางนินี่เดินไปเฮ็ดงานเนาะ เวลานินี่ไปเฮ็ดงานนินี่ก็สิเดินผ่านไปข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ นี่ข้างนอกก็สิเป็นจั่งซี้นะทุกคน ซอยนินี่อยู่ ก็สิมีร้านของร้านค้า ตอนนี้ประมาณห้าโมงเนาะ เพิ่นก็ยังสิบ่ทันละเปิดร้านค้าหลายเนาะ เราข้ามมาฝั่งนี้เนาะจ้ะทุกคนใกล้จะถึงแล้วจ้ะทุกคนนี่เนาะ มาโซนนี้ก็จะเป็นตลาดเนาะจ้ะ เพิ่นสิขายกับข้าว ขายต้นไม้ ขายทุกอย่าง ขายเสื้อผ้าเนาะจ้ะทุกคน นินี่ก็บ่เคยเฮ็ดคลิปแบบว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งสั้นๆเนาะจ้ะทุกคน เราก็สิมาแวะร้านต้นไม้ของป้าเนาะจ้ะ อ้าว มาแล้วป้าบ่อยู่จ้ะทุกคน ป้าไปไสบ่รู้ มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคนสวยๆทั้งกระถางอิหยังนี่เนาะ เฮามาฮอดเฮาก็เอาดินก่อนเนาะ ป้าบ่อยู่นี่นี่ก็สิหยิบเอาไปแล้วจะไปจ่ายตังค์แล้วก็กระถางเนาะ นี่จ้ะทุกคนนี่ กระถางสวยๆทั้งนั้นเลย มีดินเผาเนาะจ้ะโรยหน้ากระถาง ถุงละยี่สิบบาทเนาะ ดินก็ถุงละสามสิบห้าบาท กระถางใบละห้าบาทเนาะจ้ะทุกคน นี่มีปุ๋ยนำจ้ะ ปุ๋ยออมโมโคสเนาะ ปุ๋ยละลายสาจ้ะ แล้วก็สิพาเบิ่งต้นไม้เนาะจ้ะ นี่ต้นสวยๆเนาะ เป็นเก๋งจีนนะจ๊ะทุกคน แบบสวยเลยจ้ะทุกคน เป็นหนอเป็นหนอ มีปากกานำจ้ะ สำหรับคนที่รักแคคตัสเนาะ นี่จ้ะ มีเครื่องทำสวนแคคตัสนะจ๊ะทุกคน เป็นที่ขุดดินเนาะ ต้นไม้ของเพิ่นก็มีแต่ต้นสวยๆนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ รอบก่อนที่เรามาเบิ่งเนาะ มันสิบ่ทันละโตปานนี้เนาะ อันนี้มันมีหลาย รอบนี้เรามาเบิ่งโตแล้วจ้ะทุกคน ต้นใหญ่กันละจ้ะ แอตโตเพิ่นก็ต้นใหญ่นะจ๊ะทุกคน แอตโต โตมีหลากหลายสายพันธุ์จ้ะ นี่จ้ะทุกคน ที่เก็บหินเนาะ อันนี้หินโรยหน้ากระถางจ้ะทุกคน เวลาเราปลูกแล้วเราก็ต้องโรยหิน อ่า นี่ก็หินภูเขาไฟจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคนต้นไม้ของเพิ่น มีแต่ต้นใหญ่ๆนะจ๊ะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย ยินโนดะ ยินโนเขียวเนาะ ด่างก็มีจ้ะ ออกม่วงๆ น้ำตาลก็มี มีหลากหลายสายพันธุ์จ้ะ สนใจก็มีแต่ต้นสวยๆจ้ะทุกคน เจ้าของร้านก็มาพอดีจ้า เจ้าของร้านกำลังออกมาจากหอ นี่จ้า มาถึงแล้วนี่นี่ก็จะจ่ายตังค์กลับห้องแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนเป็นกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี